สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกเพจครับ ช่วงนี้มี สมาชิกเพจเนี่ยครับ ทักเข้ามาสอบถามเยอะ สังเกตว่าช่วงนี้จะมี คำปรึกษาเนี่ย ร้อยละแปดสิบครับ ร้อยละแปดสิบเป็นเรื่องการถูกประจาน นะครับ กลุ่มคนที่ถูกประจานในช่วงนี้ เป็นพวก ให้บริการกับค้าขายพวกค้าขายเยอะ ค้าขายออนไลน์นะครับค้าขายทุเรียนนะครับ พวกนี้ปัจจุบันโดนเยอะครับ เยอะมากเลยครับเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยครับ ของผมเนี่ยก็จะประมาณสัก วันหนึ่งก็ประมาณสัก เกือบยี่สิบ คนนะครับยี่สิบคน สอบถามเข้ามานี่ล้วนแต่ ล้วนแต่การถูกประจานหมดเลย นะครับ <coughs> เนี่ย เยอะมากเลยครับ นะฮะ ดังนั้นในส่วนนี้นะครับในส่วนท่านไหนถูกประจานนะครับ นะฮะท่านไหนถูกประจานนะครับ ก็สามารถที่จะส่งมาได้ เดี๋ยวนะครับตอบคำถามก่อน เดือนนี้ก็จะเหลืออีกประมาณสักสิบคดีนะครับ เราทำเยอะกว่านั้นไม่ได้นะครับ นะท่านไหนที่ ถูกประจานนะครับแล้วก็มีความประสงค์จะ ดำเนินคดีนะครับ แล้วดูแล้วว่าท่าทีอีกฝั่งหนึ่งจะไม่ยอมหยุดนะครับ หาวิธีการหยุดยากก็ สามารถส่งเรื่องมาได้ นะครับ เดี๋ยวจะลองดูให้ ในระหว่างที่ไลฟ์สดก็จะมีคำถามเข้ามา บางคนไม่ ไม่กล้าที่จะ สอบถามนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ่า เนี่ยอย่างตัวอย่างเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับนะ คำถามที่ จะมีการถามกันเยอะ เช่น นะครับ <coughs> อยู่ต่างประเทศเนี่ยฟ้องได้หรือไม่ อยู่ต่างประเทศนะครับวิธี ปฏิบัติส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็ต้องมอบอำนาจให้คนในเมืองไทย นะครับ เป็นผู้ขึ้นศาลแทน เป็นผู้เห็นข้อความรับรู้ นะครับ ทีนี้ วิธีปฏิบัติส่วนใหญ่แล้วนะก็จะให้ทนายความทำพวกใบแต่งทำพวกหนังสือมอบอำนาจ ให้คุณไปติดต่อสถานกงสุล นะครับเซ็นเอกสาร เสร็จแล้วเนี่ยก็ จะส่งกลับมาที่ ประเทศไทยนะครับทนายความก็จะลงชื่อ แล้วท่านก็ในฐานะผู้พบเห็นข้อความก็ สามารถที่จะนะครับ เบิกความได้นะครับ เห็นนะครับ แต่ต้องเห็นนะครับไม่เห็นก็เบิกไม่ได้ นั้นต่างประเทศก็ฟ้องได้ครับส่งข้อความมานะครับ ส่งข้อความมาให้ผม นะครับว่าโอเคข้อความนี้ได้ไหมถ้าเกิดเราบอกได้ท่านพร้อมไหมถ้าเกิดท่านบอกท่านพร้อมก็ สามารถที่จะดำเนินคดีได้โดยให้คนที่อยู่ต่างประเทศที่เห็นข้อความหรือท่านเป็นคนเห็นส่งข้อมูลมา พวกประจำตัวประชาชนต่างๆนะครับส่งมาประเทศไทย ก็มีการแต่งทนายได้นะครับอันนี้ฟ้องได้นะครับ ถามถามถามถัดมาว่า เอ๊ะคดีหมิ่นประมาทเราจะฟ้องที่ไหน ปกติก็ต้องฟ้องสถานที่ที่ความผิดเกิด ความผิดเกิดก็คือต้องเป็นความผิดความผิดหมิ่นประมาทเกิดขึ้นในตอนที่ บุคคลที่สามรับรู้ข้อความ บุคคลที่สามรับรู้ข้อความเมื่อไหร่แล้วนี่ นั่นแหละครับความผิดหมิ่นประมาทเกิด นะครับ หมิ่นประมาทจะเกิดทันที แล้วถ้าบุคคลที่สามผู้เห็นข้อความแคปข้อความมาให้ตัวผู้ ถูกกล่าวหา หรือว่าถูกประจานเห็นนะครับมันจะเป็นการเห็นไหม อันนี้คิดว่าความส่วนตัวผมไม่ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่ากฎหมายเขามุ่งประสงค์จะให้ บุคคลที่สามเป็นคนเห็นฉะนั้นสถานที่ที่ บุคคลที่สามส่งหรือแคปข้อความมาให้ผู้เสียหายเนี่ย ไม่น่าจะใช่สถานที่ที่เป็นความผิดเกิดนะ นะครับความผิดเกิดน่าจะเป็นสถานที่ที่ บุคคลที่สามรับทราบเช่นรับข้อความทาง LINE ทางช่องแชท Facebook หรือรับทางช่องทางอื่นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่ความผิดเกิด นะฮะ เว้นแต่ว่ามันเป็นความผิดเอ่อ เป็นการโฆษณานะครับเพียงเป็นโพสต์สาธารณะ ทำนองนี้ก็ สถานที่ที่ผู้ถูกประจานอยู่ก็ เป็นสถานที่ที่ความผิดเกิดได้เนื่องจากว่าเห็นข้อความด้วย มันเป็นข้อความสาธารณะนะครับดังนั้นว่าประเด็นว่ามีใครเห็นหรือไม่ก็มันลดน้อยลงไปนะครับไม่ต้องพิสูจน์นะครับ ต่อมาก็คือว่า เอออายุความหมิ่นประมาทนี่สามเดือนใช่หรือไม่ครับตอบคือใช่ นะครับเนื่องจากเป็นคดียอมความกันได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบอกรอให้ครบใกล้ๆสามเดือนแล้วค่อยฟ้อง ก็ได้เป็นเทคนิคครับนะครับเป็นเทคนิคของทนายความแต่ละท่านนะครับ บางท่านก็ไปแจ้งความไว้ก่อนนิ่งๆเงียบๆไว้พอครบใกล้ครบสามเดือนก็ไปฟ้องเขา นะครับ ไอ้ลักษณะเช่นนี้การฟ้องลักษณะเช่นนี้เป็นต้องเป็นลักษณะที่ เรากลัวเขาฟ้องกลับด้วยเนื่องจากเราก็มีความผิดในมูลเดียวกันเช่นต่างคนต่างด่าทำนองเนี้ย ก็เราไปแอบแจ้งความไว้หรือว่า ไปฟ้องช่วง ใกล้ครบสามเดือนทำให้อีกฝั่งหนึ่งจะสวนกลับเนี่ย นะครับสวนกลับไม่ได้เนื่องจากอายุความมันขาดแล้วนะครับอันนั้นก็อีกแบบหนึ่งแต่ที่ถูกต้องถ้าเกิดเราบอกเราเสียหายจริงนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ครบสามเดือนแสดงว่าไอ้สามเดือนที่คุณรู้รู้ความเสียหายก็คุณยอมรับได้ เว้นแต่มีข้ออ้างว่าเหตุผลที่ไม่ได้ฟ้องในกำหนด เหตุผลที่มาฟ้องใกล้ๆสามเดือนเนื่องจากไม่มีตังค์กำลังรวบรวมเงินให้ทนายความอยู่นั่นก็พอได้ไม่มีเงินฟ้องตอนนั้นถูกไหมครับก็ก็พอได้อยู่ นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องฟ้องเนื่องจากความเสียหายน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ นะฮะ <coughs> นั่นก็คือคำถามถัดมาเรื่องของอายุความในการฟ้องคดีนะครับ ส่วนคำถามถัดมาที่ตอบยากสุดก็คือฟ้องแล้วได้อะไร ฟ้องได้อะไร เนี่ยก็คนชอบถามคำถามเนี้ย เยอะ นะครับเสมือนผมเป็นนักขายอ่ะ เสมือนทนายความเป็นนักขาย เขาจะได้อะไรจากการซื้อโปร ครั้งนี้ นะครับ นะฮะ เออ ซึ่ง ผมไม่ใช่นักขาย และไม่ใช่นักโฆษณา นะครับแต่เป็นคนหาวิธีการบรรเทาความเสียหายดังนั้นแล้วเนี่ย ไอ้คำถามว่าฟ้องได้อะไรนั้นน่ะ มันเป็นคำถามที่ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการฟ้องนะ คุณจะได้ตามที่คุณต้องการไหมไม่ใช่ว่า ฟ้องได้อะไร ว่าที่คุณต้องการในการฟ้องคดีไปเนี่ยคุณจะได้ตามที่คุณต้องการไหม เป็นต้นว่าคุณฟ้องและต้องการให้เขาเนี่ย ทำการ ลบโพสต์ นะถ้าวัตถุประสงค์ของการฟ้องเช่นนี้ คดีขึ้นสู่ศาลเนี่ยเช่นเขารับหมายฟ้องแล้วเนี่ย โอกาสที่เขาจะลบโพสต์มีสูงนั่นก็คุณอาจจะได้ ในสิ่งที่ตัวคุณต้องการนะครับ อ่า แล้วก็เขาอาจจะขอโทษเราไหมเป็นไปได้ครับเนื่องจากเขาอาจจะกลัวความผิดเขาอาจจะขอโทษเราก็ได้นั่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดการฟ้องนั้น มุ่งประสงค์เป้า แค่เพียงว่า ต้องการชนะเพียงอย่างเดียวแล้วก็ ต้องการได้เงินมากๆอย่างเดียวนะครับ มันอาจจะไม่สำลิดผลก็ได้ มันอาจจะไม่สำลิดผลตามความหมายของเป้าประสงค์ก็ได้ อันนั้นฟ้องแล้วได้อะไรนะครับนะ ปกติผมก็จะ ผมก็จะถามกลับว่าคุณต้องการอะไรจากการฟ้องก่อน บางคนการฟ้องไม่ต้องการไม่ต้องการลบโพสต์ไม่ต้องการคำขอโทษไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น เอาเงินอย่างเดียวเห็นไหมครับรับเป็นเงินเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ต้องการอะไรเลย ถ้าเกิดความต้องการคุณต้องการเป็นเงิน คดีละล้านหนึ่ง คดีละสามแสนผมตอบเลยว่าคดีนี้ผมรับทำให้ไม่ได้ เนื่องจากว่าไม่สนองความต้องการของคุณไม่สามารถสนองความต้องการได้ นอกจากว่าสิ่งที่ต้องการผมไม่ทราบว่าภายภาคหน้าเนี่ย ศาลจะสั่งให้ได้หรือไม่คำตอบคือไม่รับทำคดี ถูกไหมฮะอันนี้คือ นั่นคือ ฟ้องแล้วได้อะไร ถูกไหมครับ ฟ้องแล้วได้อะไรคือคือวัตถุประสงค์ของการฟ้องแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน อันนั้นเวลาท่านฟ้องคดีก่อนผมรับเนี่ยผมบอกคนความต้องการคุณมาเลย บางคนบอกต้องการแค่ฟ้องอันนี้ง่ายเลยครับต้องการแค่ฟ้องรับทำให้อยู่แล้ว บางคนบอกว่า ฟ้องแล้วเนี่ย จำเลยจะได้รับโทษอย่างไร ผมก็ถามกลับว่าคุณต้องการให้จำเลยติดคุกใช่ไหม แน่นอนอ่ะต้องติดคุกเท่านั้นผมว่าผมรับทำให้ไม่ได้ เนื่องจากว่า ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจำเลยจะติดคุกหรือไม่ เพราะว่าจำเลยก็มีทางดิ้นทางออกหลายทางเป็นต้นว่าถ้าเราไปเรียกเขาสามแสนครับตามที่เป็นข่าวในโรงดาราอะไรนะครับ ถ้าไปดูแล้วกันว่าจ่ายกันจริงเท่าไหร่ เออเขาอาจจะ เอาเงินไปกู้ไปยืมสินสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นมาวางศาลก็ได้ถ้าเกิดความเสียหายไม่ได้ไม่ได้ร้ายกาจร้ายแรงมากนะครับ แล้วบอกศาลว่าเขาก็สุดกำลังแล้วครับ หามาได้เพียงเท่านี้ ถูกไหมครับและดูจากพฤติการการทำผิดไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะครับ โพสต์ระยะสั้นต่างๆนะครับพวกนี้ แต่ไม่ใช่เชิงธุรกิจนะไปทำลายไปกุเรื่อง ให้ ธุรกิจเขาเสียหายแบรนด์เขาเสียหาย ไปด่าดาราหรือไปกระทำการที่กระทบต่อดาราซึ่งดาราเนี่ย เขาค่อนข้างจะมีความละเอียดอ่อนนั้นไปทำบางอย่างเนี่ยทำให้ช่องเขาปลดถูกลดงานต่างๆเนี่ย อันนี้ก็อาจจะมีความเสียหายที่สูงนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้ครับ จำเลยจะต้องรับโทษอย่างไรเนี่ยโทษคดีหมิ่นประมาทเนี่ยต้องบอกต้องบอกเลยทั่วไปก่อนนะครับว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยโอกาสที่ศาลจะจะลงโทษนี่มันก็ มันก็มีนะ ไม่ใช่มันไม่มีมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าโอกาสที่ศาลจะรอการลงโทษจะมีมากกว่านะครับถ้าพฤติการไม่ได้ร้ายแรงนะจำเลยสำนึกผิดทำนองเนี้ยโอกาสที่ศาลจะรอเนี่ยก็มีสูงกว่านะครับนะ นะฮะสำหรับท่านที่วิพากษ์วิจารณ์ว่ากฎหมายไทยมันอ่อนนะครับก็ลองดูสักวันหนึ่ง นะครับจำคุกหนึ่งวันครับ อะไรจะเกิดขึ้น แค่ปัจจุบันเราโดนยึดโทรศัพท์ โดนแฟนห้ามเล่นโทรศัพท์ โดนพ่อแม่ห้ามเล่นโทรศัพท์ถูกกำชับถูกว่าก็ยัง กดไม่ไหวมือก็ต้องไปหาโทรศัพท์เนี่ยในนู้นเล่นไม่ได้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเสรีภาพด้านการเล่น Facebook ถูกจำกัดนะฮะ เห็นไหมครับหลายคำถามนะครับ ฟ้องแล้วจะคุ้มหรือไม่ คุ้มหรือไม่ ก็ดูว่าการฟ้องคดีเนี่ยผมบอกเลยย้อนกลับไปว่าเราฟ้องเพื่ออะไรก่อน ถ้าฟ้องเพื่อหวังกำไรจากการฟ้องคดีเนี่ยบางทีอาจจะไม่คุ้ม เช่นเราคิดว่าเราจ้างทนายไปสักสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ หรือแสนหนึ่งก็แล้วแต่ตามที่จะตกลงกัน เอ่อ แล้วเราคิดว่า แน่นอนเราคิดเราคิดอยู่แล้ว ว่า เราต้องได้มามากกว่านั้นประมาณ สองสาม เท่า ถ้าได้ไม่มากกว่าเราก็จะไม่ฟ้องคดี นะครับลักษณะแบบนี้เยอะซึ่งผมเป็นทนายความผมก็อธิบายแล้วว่าบางทีการฟ้องคดีนี่อาจจะได้มากกว่าก็ได้ อาจจะได้น้อยกว่าก็ได้อาจได้เท่ากันก็ได้ เนื่องจากว่าการฟ้องคดีแล้วเนี่ยบางกรณีมันมีปัจจัยหลายเรื่องครับเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นเกิดคุณฟ้องไปเนี่ยยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ย จำเลยเขาไม่มีตังค์ล่ะครับทำไงอ่ะไม่มีฮะ โควงโควิดอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีเงินนะครับที่จะมาให้คุณก็อยากจะให้อยู่แหละครับ ไม่มีเงินนะครับ ขอโทษขอโพยขอขมาโพสต์ชี้แจงต่างๆเนี่ยแทนการชำระเงิน ก็ได้ครับถูกไหมฮะหรือผ่อนชำระก็ได้ โชคดีหน่อยไปฟ้องลูกคนมีเงินเขาอาจจะกลัวประวัติลูกเขาเสีย ถ้าเป็นมุสลิมก็ต้องไปทำ กิจ ด้านการศาสนาที่ต่างประเทศ หรือต้องไปเรียนต่อต่างประเทศหรือจะสอบข้าราชการ เป็นคนไทยคนพุทธต่างๆนะครับ ก็ มีอุปสรรคถ้ามีประวัติติดตัวไม่ดีพ่อแม่ก็ไม่อยากให้ลูกต้องมาเสื่อมเสียตรงนี้ก็ต้องยอมจ่าย นะครับก็ยอมจ่ายนะครับส่วนใหญ่แล้วที่ได้ตังกันเนี่ยครับเป็นเพราะอีกฝั่งหนึ่งเขายอมจ่ายเนื่องจากเขาไม่อยากให้ ลูกหลานเนี่ยจะต้องมีประวัติด่างพร้อยหรือ หรือ มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิต ก็ยอมจ่ายแต่ถ้าเกิดศาลสั่งจริงอาจจะไม่ถึงนั้นนะครับนะ เนี่ยครับหลายคำถามที่ สะสมมานะครับ แล้วก็ต่อไปฟ้องและชนะแน่นอนใช่หรือไม่ถ้าชนะผมจ้างเลย นะครับ ก็ ฟ้องและชนะหรือไม่เนี่ย มันไม่ใช่การพนันครับที่เราจะมา เอ่อถ้าเกิดชนะหนูให้พี่เลยสองแสน แต่ถ้าเกิดแพ้ก็จ่ายห้าหมื่น เห็นไหมฮะ มันก็เป็นการพนันย่อมๆนะ อืมอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ผมรู้ลูกความแต่ละคนนำคดีมาฟ้องเนี่ย ต้องชนะต้องอยากชนะ แต่ถามกลับว่าถ้าไม่ชนะจะไม่ฟ้องใช่ไหม ถามกลับเลย บางท่านบอกใช่ บางท่านก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันชนะไม่ฟ้อง อย่าลืมนะครับว่าคดีหมิ่นประมาทเนี่ยร้อยเจ็ดแปดสิบเนี่ยไม่มีผลคดีนะครับไม่มีแพ้ชนะเยอะแยะไปฟ้องไปแล้วเนี่ยไม่มีผลว่าแพ้หรือชนะ แต่ผลที่ออกมาคือถอนฟ้องยอมความครับส่วนใหญ่นะ นั่นแหละครับ ต้องย้อนกลับไปว่าการฟ้องคดีถ้าเราบอกว่าเนี่ยเราถูกประดาถูกประจานธุรกิจเสียหายเนี่ย โอ้เยอะเสียหายเยอะครับหลายล้านครับพี่ทนาย ผมถามว่าแต่เขาบอกถ้าเกิดเขาฟ้องแล้วก็ต้องชนะนะไม่ชนะคือไม่ไม่ฟ้องอ๋อใช่โอเคถ้าไม่ฟ้องแสดงคนต้องไปแจ้งความไม่แจ้งความก็ต้องปล่อยให้เขาด่าแบบนี้นะ ผมก็บอกว่าเอาถ้างั้นก็ เราต้องทำให้เต็มที่ นะครับถ้ารูปคดีมันได้ผลคดีย่อมออกมาทางย่อมออกมาในทางที่ดี ส่วนแพ้ชนะคือเป็นเรื่องปลายทาง ถูกไหมครับเหมือนการต่อสู้การทำสงครามการแข่งขันทุก อย่างนะครับเราไม่รู้หรอกว่าผลจะเป็นอย่างไรแต่คือให้เราได้สู้ ให้ป้องกันสิทธิ์ดีไม่ดีคนถูกฟ้องมันก็เป็นบริษัทใหญ่ คนฟ้องก็ใหญ่เหมือนกันเขาอาจจะเสื่อมเสียชื่อเสียงไปถูกฟ้อง ถูกไหมครับเขาอาจจะยอมความง่ายๆก็ได้ถูกไหมครับโดยที่ผลคดียังไม่ออกเลย แต่ถ้าเกิดเราไปมุ่งว่าเราต้องชนะเท่านั้นไม่ชนะผมก็ย้อนกลับว่าถ้าไม่ชนะไม่ฟ้องใช่ไหมครับ แน่นอน แล้วจะแก้ปัญหาการถูกด่าอยู่ทุกวันได้ยังไงที่ถูกประจานทัวร์ลงเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอย่างไร เห็นไหมครับ เออบางทีการนำคนที่เราเข้าใจหรือเราสงสัยหรือว่าคาดว่าน่าจะกระทำความผิดหรือในคดีในสำนวนเรียกว่า หลักฐานมันบ่งชี้ไปหาเขาคือเป็นจำเลยเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม และให้กระบวนการยุติธรรมซักฟอกเขาอ่ะนั่นคือถูกต้องแล้ว ระหว่างซักฟอกเขาอาจจะยอมก็ได้ อาจจะคุยกันได้ก็ได้ยังไม่จบถูกไหมครับอ่านี่ก็คือช่องทางหนึ่งอันไอ้ต้องชนะเท่านั้นจึงจะฟ้องเนี่ย ก็ถูกต้อง ถูกต้องสำหรับแนวคิดว่าการลงทุนหรือการทำอะไรบางอย่างต้องหวังผลเป้าชนะเท่านั้น แต่อย่าลืมนะครับว่า ถ้า เรา คิดแบบนั้นน่ะ ขณะเดียวกันความเสียหายก็เกิดขึ้นอยู่ทุกวี่ทุกวันเราจะแก้ปัญหาอย่างไรแต่ถ้าเกิดเราแก้ปัญหาเรื่องของ การโพสต์หรือการถูกด่าที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันได้เนี่ย อันนี้ก็มันจะไม่เกิดปัญหาเรื่องนั้นนะครับจะไม่เกิดปัญหาเรื่องของ ของความเสียหายอย่างต่อเนื่อง นะครับอ่ะอันนี้คือ นำมาเล่ามาฝากให้กับสมาชิกแต่ยังมีคำถามเยอะครับ คำถามที่สมาชิกสอบถามมาเยอะครับมีเยอะมากด้วยนะครับผมก็นำมาเล่าให้กับสมาชิก ฟังเพียงบางส่วนอย่าลืมนะครับเหลือสิบคดีในเดือนนี้ท่านไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทอยากจะฟ้องก็ส่งมาครับนะผมทำคดีด่วนให้ราคาพิเศษในเดือนนี้นะฮะเฉพาะเดือนนี้ เดือนหน้าเขาว่ากันอีกทีเหลือสิบคดี นะครับ ส่งมานะฮะเดี๋ยวผมมีงานต่อเดี๋ยวยังไงก็ มาพูดคุยอีกทีนะครับผมให้ไลน์ไว้แล้วให้เบอร์ไว้แล้วก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ตอบทางไลน์บ่อยเนื่องจากว่าคดีเยอะ นะครับท่านไหนมีข้อสงสัยก็สอบถามสั้นๆไม่คิดตังค์ ยาวหน่อยก็คิดตังค์ อืม นะครับนะ สวัสดีครับผม